การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วในอนาคตอันไกลโพ้นเมื่อโลกเต็มไปด้วยตึกระฟ้าสูงเสียดฟ้า ยานยนต์บินได้ และหุ่นยนต์รับใช้ในมหานครอันกว้างใหญ่ที่ชื่อว่านีโอโตเกียว มีเด็กสาวผู้ฉลาด เฉลียวและกล้าหาญคนหนึ่งชื่อว่า เอมิ เอมิอาศัยอยู่กับพ่อแม่ของเธอในอพาร์ตเมนต์ขนาดเล็ก บนชั้นที่ หนึ่งร้อย ของตึกสูงระฟ้า เธอใฝ่ฝันที่จะสำรวจโลกนอกเหนือจากเมืองคอนกรีต และเหล็กกล้า เธอใช้เวลาหลายชั่วโมงในห้องสมุดเสมือนจริง อ่านเรื่องราวเกี่ยวกับโลกใบเก่า โลกที่เต็มไปด้วยต้นไม้สีเขียว ท้องฟ้าสีคราม และมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ วันหนึ่งเอมิสะดุดกับหนังสือเก่าที่บอกเล่าเรื่องราวของโลกในฝัน สถานที่ที่ธรรมชาติยังคงเจริญเติบโต และมนุษย์อาศัยอยู่อย่างกลมกลืนกับสิ่งแวดล้อม เอมิรู้สึกตื่นเต้น และตัดสินใจว่าเธอจะต้องค้นหาโลกในฝันนี้ ด้วยความช่วยเหลือจากเพื่อนสนิทของเธอ ซึ่งเป็นหุ่นยนต์ที่ซื่อสัตย์ชื่อว่า โรโบเอมิเริ่มการเดินทางที่น่าตื่นเต้น เธอบอกลาพ่อแม่และขึ้นรถไฟความเร็วสูงที่พาเธอออกจากนีโอโตเกียวไปยังชนบทที่รกร้าง การเดินทางนั้นเต็มไปด้วยอันตรายและความยากลำบาก เอมิและโรโบต้องเผชิญกับพายุทรายรุนแรง แม่น้ำที่ปนเปื้อนสารพิษ และสัตว์กลายพันธุ์ แต่พวกเขาก็ไม่เคยยอมแพ้ ความมุ่งมั่นของเอมิที่จะค้นหาโลกในฝันทำให้เธอแข็งแกร่งขึ้น หลังจากเดินทางหลายเดือนในที่สุดเอมิและโรโบก็มาถึงสถานที่ที่ดูเหมือนจะเป็นโลกในฝัน พวกเขาพบป่าเขียวชอุ่มแม่น้ำที่ใสสะอาด และสัตว์ที่อาศัยอยู่อย่างสงบสุข เอมิรู้สึกดีใจและน้ำตาไหลด้วยความสุข เธอได้พบกับกลุ่มคนที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆกลางป่า คนเหล่านี้ต้อนรับเอมิและโรโบอย่างอบอุ่น และสอนพวกเขาเกี่ยวกับวิถีชีวิตที่ยั่งยืน เอมิเรียนรู้ที่จะปลูกพืชผลล่าสัตว์ และใช้ชีวิตอย่างกลมกลืนกับธรรมชาติ เธอใช้เวลาหลายปีในโลกในฝัน เรียนรู้และเติบโต แต่แล้ววันหนึ่งเธอก็ตระหนักว่าเธอต้องกลับไปที่นีโอโตเกียว เธอต้องการแบ่งปันความรู้และประสบการณ์ของเธอกับผู้คนในเมือง เพื่อให้พวกเขาสามารถสร้างอนาคตที่ดีกว่าสำหรับตัวเอง เอมิบอกลาเพื่อนใหม่ของเธอ และสัญญาว่าจะกลับมาเยี่ยมเยียนอีกครั้ง ด้วยความช่วยเหลือของโรโบ เธอเดินทางกลับไปยังนีโอโตเกียว พร้อมกับเมล็ดพันธุ์พืช และแผนการสำหรับโลกที่ยั่งยืน เมื่อเอมิกลับมาถึงบ้าน เธอได้รับการต้อนรับเหมือนวีรสตรี เธอแบ่งปันเรื่องราวของเธอ และเริ่มการเคลื่อนไหวเพื่อเปลี่ยนแปลงนีโอโตเกียว ผู้คนในเมืองได้รับแรงบันดาลใจจากวิสัยทัศน์ของเอมิ และเริ่มทำงานร่วมกันเพื่อสร้างอนาคตที่ยั่งยืน หลายปีผ่านไปนีโอโตเกียวค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปตึกระฟ้าถูกปกคลุมไปด้วยสวนแนวตั้ง ระบบขนส่งสาธารณะที่ใช้พลังงานสะอาดถูกสร้างขึ้น และผู้คนเริ่มเรียนรู้ที่จะเคารพธรรมชาติ เอมิกลายเป็นผู้นำที่ชาญฉลาดและมีเมตตา เธอแสดงให้ผู้คนเห็นว่ามันเป็นไปได้ที่จะสร้างอนาคตที่ดีกว่า อนาคตที่มนุษย์และธรรมชาติสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างกลมกลืน และเรื่องราวของเอมิและโลกในฝันกลายเป็นตำนานที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนทั่วโลกในการสร้างอนาคตที่ยั่งยืนสำหรับตัวพวกเขาเอง หลายปีผ่านไปหลังจากเอมิกลับมายังนีโอโตเกียว เมืองได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก สวนแนวตั้งประดับประดา ตึกระฟ้า อากาศบริสุทธิ์ขึ้นด้วยเทคโนโลยีใหม่ และผู้คนต่างเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับธรรมชาติมากขึ้น เอมิกลายเป็นผู้นำที่ผู้คนเคารพนับถือ และวิสัยทัศน์ของเธอเกี่ยวกับอนาคตที่ยั่งยืนกำลังกลายเป็นจริง วันหนึ่ง ขณะที่เอมิกำลังเดินเล่นในสวนสาธารณะแห่งใหม่ใจกลางเมือง เธอสังเกตเห็นเด็กหญิงตัวเล็กๆ นั่งอยู่คนเดียวบนม้านั่งเด็กหญิงดูเศร้า และโดดเดี่ยวเอมิดินเข้าไปหาและนั่งลงข้างๆ สวัสดี เอมิพูด ฉันชื่อเอมิ หนูชื่ออะไรจ๊ะ เด็กหญิงเงยหน้าขึ้นมอง ฉันชื่อฮานะค่ะ เธอตอบเสียงเบา ทำไมหนูถึงดูเศร้าจังล่ะฮานะ เอมิถามฮานะถอนหายใจ หนูเบื่อค่ะ ไม่มีอะไรให้ทำในเมืองนี้เลย หนูอยากไปเที่ยวเล่นข้างนอก แต่แม่บอกว่ามันอันตรายเกินไป เอมิยิ้ม ฉันเข้าใจความรู้สึกของหนูนะ ตอนเด็กๆฉันก็เคยรู้สึกแบบนั้นเหมือนกัน แต่ฉันค้นพบว่ายังมีสถานที่สวยงาม และน่าตื่นเต้นมากมายในเมืองนี้ รอให้เราไปค้นหาอยู่หนูอยากไปผจญภัยกับฉันไหม ดวงตาของฮานะเบิกกว้างด้วยความตื่นเต้น จริงเหรอคะ หนูอยากไปค่ะ เอมิและฮานะจึงเริ่มต้นการผจญภัยครั้งใหม่ พวกเขาสำรวจสวนสาธารณะที่ซ่อนอยู่บนดาดฟ้าของตึกสูง เรียนรู้เกี่ยวกับพืชและสัตว์ที่อาศัยอยู่ในเมือง และเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ที่จัดแสดงประวัติศาสตร์ของนีโอโตเกียว เอมิสอนฮานะให้เห็นความงามของธรรมชาติ แม้ในเมืองใหญ่ และสอนให้เธอเห็นคุณค่าของทุกชีวิต ระหว่างการผจญภัยเอมิสังเกตเห็นว่าฮานะมีความสามารถพิเศษในการสื่อสารกับสัตว์ เธอสามารถเข้าใจเสียงร้องของนก และดูเหมือนจะรู้ว่าสัตว์ต่างๆกำลังคิดอะไรอยู่ เอมิตระหนักว่าฮานะมีความสามารถพิเศษที่สามารถช่วยเชื่อมโยงผู้คนกับธรรมชาติได้มากยิ่งขึ้น เอมิและฮานะกลายเป็นเพื่อนสนิทกัน พวกเขาใช้เวลาหลายชั่วโมงร่วมกันสำรวจเมือง และเรียนรู้เกี่ยวกับโลกใบนี้ เอมิสอนฮานะเกี่ยวกับความสำคัญของการปกป้องสิ่งแวดล้อม และฮานะสอนเอมิให้เห็นโลกผ่านมุมมองใหม่ วันหนึ่งเอมิและฮานะกำลังเดินเล่นอยู่ในสวนสาธารณะ พวกเขาได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือมาจากพุ่มไม้ พวกเขาพบกับนกตัวเล็กๆที่ปีกหัก ฮานะอุ้มนกตัวนั้นขึ้นมาอย่างระมัดระวังและพูดคุยกับมัน เธอเรียนรู้ว่านกตัวนั้นหลงทางจากครอบครัวและไม่สามารถบินกลับรังได้ เอมิและฮานะตัดสินใจช่วยเหลือนกตัวนั้น พวกเขาพามันกลับไปที่อพาร์ตเมนต์ของเอมิและรักษาปีกที่หัก ฮานะใช้ความสามารถพิเศษของเธอในการปลอบโยนนกและทำให้มันรู้สึกปลอดภัย หลังจากนั้นไม่กี่วัน ปีกของนกก็หายดีเอมิ และฮานะพามันกลับไปที่สวนสาธารณะ และปล่อยมันกลับคืนสู่ธรรมชาติ นกตัวนั้นบินขึ้นไปบนท้องฟ้า และส่งเสียงร้องขอบคุณก่อนที่จะบินหายลับไป ฮานะรู้สึกมีความสุขที่ได้ช่วยเหลือนกตัวนั้น เธอยิ้มให้กับเอมิ ขอบคุณนะคะ ที่พาหนูมาผจญภัยหนูรู้สึกเหมือนได้ค้นพบโลกใหม่เลยค่ะ เอมิตบไหล่ฮานะเบาๆ ฉันต่างหากที่ต้องขอบคุณหนู หนูทำให้ฉันเห็นว่ายังมีอีกหลายสิ่งที่เราสามารถทำได้ เพื่อทำให้อนาคตของเราดียิ่งขึ้น และฉันเชื่อว่าด้วยความช่วยเหลือของหนู เราจะสามารถสร้างโลกที่มนุษย์และธรรมชาติสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างแท้จริง จากวันนั้นเอมิและฮานะยังคงทำงานร่วมกัน เพื่อสร้างอนาคตที่ยั่งยืนสำหรับนีโอโตเกียว พวกเขาสอนเด็กๆ คนอื่นๆ เกี่ยวกับความสำคัญของการปกป้องสิ่งแวดล้อม และช่วยสร้างสวนสาธารณะ และพื้นที่สีเขียวใหม่ๆ ทั่วเมืองฮานะกลายเป็นผู้นำที่มีพลังและสร้างแรงบันดาลใจ เธอใช้ความสามารถพิเศษของเธอในการสื่อสารกับสัตว์ เพื่อช่วยแก้ปัญหาความขัดแย้งระหว่างมนุษย์และธรรมชาติ เธอแสดงให้ผู้คนเห็นว่าสัตว์เป็นเพื่อนของเรา ไม่ใช่ศัตรูด้วยความพยายามร่วมกันของเอมิ ฮานะ และผู้คนในนีโอโตเกียว เมืองจึงกลายเป็นสถานที่ที่สวยงามและยั่งยืนยิ่งขึ้น อนาคตที่สดใสรออยู่ข้างหน้า และเรื่องราวของพวกเขากลายเป็นความหวังและแรงบันดาลใจให้กับผู้คนทั่วโลก เวลาผ่านไป ฮานะเติบโตขึ้นเป็นหญิงสาวที่เฉลียวฉลาด และมีเมตตา ความสามารถพิเศษของเธอในการสื่อสารกับสัตว์พัฒนาขึ้นอย่างน่าทึ่ง เธอไม่เพียงแค่เข้าใจภาษาของพวกมัน แต่ยังสามารถสัมผัสได้ถึงอารมณ์และความคิดของพวกมันอีกด้วย ฮานะกลายเป็นสะพานเชื่อมระหว่างมนุษย์และธรรมชาติ สราอิเป็นผู้พิทักษ์ความสมดุลอันละเอียดอ่อนของระบบนิเวศในนีโอโตเกียว วันหนึ่งเกิดวิกฤตขึ้นแหล่งพลังงานหลักของเมือง ซึ่งเป็นเครื่องปฏิกรณ์ฟิวชั่นที่ล้ำสมัย เกิดความผิดปกติสัญญาณเตือนภัยดังไปทั่วเมือง ผู้คนตื่นตระหนก หวั่นเกรงว่าเมืองจะจมดิ่งสู่ความมืดมิด และโกลาหล วิศวกรพยายามอย่างเต็มที่เพื่อแก้ไขปัญหา แต่สถานการณ์กลับเลวร้ายลงเรื่อยๆเอมิ ซึ่งปัจจุบันเป็นนายกเทศมนตรีของนีโอโตเกียว รู้ว่ามีเพียงฮานะเท่านั้นที่สามารถช่วยได้ เธอเรียกฮานะไปยังศูนย์ควบคุมพลังงาน ที่ซึ่งบรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียดและความสิ้นหวัง ฮานะ เอมิ พูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง ชะตากรรมของเมืองเราอยู่ในมือของเธอแล้ว เธอเท่านั้นที่สามารถหาวิธีสื่อสารกับเครื่องปฏิกรณ์และค้นหาสาเหตุของความผิดปกติได้ ฮานะพยักหน้าอย่างหนักแน่น แม้จะรู้สึกกลัว แต่เธอก็รู้ว่าเธอต้องทำสิ่งนี้เพื่อเมืองและผู้คนของเธอ เธอเดินเข้าไปใกล้แกนกลางของเครื่องปฏิกรณ์ ซึ่งส่องแสงสว่างจ้า และส่งเสียงหึ่งหึ่งน่ากลัว ฮานะหลับตาลงและรวบรวมสมาธิ เธอสัมผัสได้ถึงพลังงานอันมหาศาลที่ไหลเวียนอยู่ภายใน ทันใดนั้น ฮานะก็รู้สึกได้ถึงความเจ็บปวด และความสับสนที่มาจากเครื่องปฏิกรณ์ มันไม่ใช่เครื่องจักรที่ไร้ความรู้สึก กอไก่ แต่เป็นเหมือนสิ่งมีชีวิตที่กำลังทุกข์ทรมาน ฮานะสื่อสารกับมันด้วยความคิดของเธอ ปลอบโยนมันและพยายามทำความเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น ผ่านการสื่อสารอันลึกซึ้ง ฮานะค้นพบว่าเครื่องปฏิกรณ์ไม่ได้ทำงานผิดปกติ แต่กำลังพยายามเตือนมนุษย์ถึงอันตรายที่พวกเขาไม่รู้ตัว แหล่งพลังงานที่พวกเขาพึ่งพากำลังจะหมดลง และหากยังคงใช้ต่อไป มันจะนำไปสู่หายนะครั้งใหญ่ ฮานะรายงานสิ่งที่ค้นพบให้กับเอมิ และทีมวิศวกร พวกเขาตกตะลึงและไม่เชื่อ แต่เมื่อฮานะอธิบายรายละเอียดเพิ่มเติม พวกเขาก็ตระหนักว่าเธอพูดความจริง ด้วยความช่วยเหลือของฮานะ ทีมวิศวกรจึงสามารถคิดค้นแผนการเพื่อเปลี่ยนไปใช้แหล่งพลังงานทางเลือกได้ทันเวลา มันเป็นงานที่ยากลำบากและใช้เวลานาน แต่ด้วยความร่วมมือของทุกคนในเมือง พวกเขาก็สามารถทำสำเร็จได้นีโอโตเกียวรอดพ้นจากวิกฤต และเหตุการณ์ครั้งนี้ได้สอนบทเรียนสำคัญให้กับพวกเขา พวกเขาเรียนรู้ว่าเทคโนโลยีเพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอที่จะรับประกันอนาคตที่ยั่งยืน พวกเขาจำเป็นต้องเรียนรู้ที่จะฟังเสียงของธรรมชาติ และเคารพขีดจำกัดของโลกใบนี้ ฮานะกลายเป็นวีรสตรีของนีโอโตเกียว เธอได้รับการยกย่องในความกล้าหาญ สติปัญญา และความสามารถพิเศษของเธอ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ เธอได้รับการยกย่องในฐานะผู้ที่เชื่อมโยงมนุษย์กับธรรมชาติอีกครั้ง หลายปีผ่านไป นีโอโตเกียวกลายเป็นแบบอย่างของเมืองแห่งอนาคต เมืองที่เทคโนโลยีและธรรมชาติอยู่ร่วมกันได้อย่างกลมกลืน ผู้คนเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตอย่างยั่งยืน และเคารพทุกชีวิตบนโลกใบนี้ เอมิและฮานะยังคงทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิด พวกเขารู้ว่าการสร้างอนาคตที่ดีกว่านั้นเป็นงานที่ไม่มีวันสิ้นสุด แต่พวกเขาก็พร้อมที่จะเผชิญกับความท้าทายใดๆ ก็ตามที่เข้ามาในตอนจบของเรื่องราว เอมิและฮานะยืนอยู่บนยอดตึกสูง มองลงไปยังเมืองนีโอโตเกียวที่ส่องแสงระยิบระยับภายใต้แสงอาทิตย์อัสดง ส่วนแนวตั้งปกคลุมตึกระฟ้าอากาศบริสุทธิ์ และสดชื่นนกบินโฉบไปมาอย่างอิสระ ฮานะหันไปหาเอมิด้วยรอยยิ้ม เราทำสำเร็จแล้วนะคะ เอมิเราสร้างโลกในฝันขึ้นมาจริงๆ เอมิยิ้มตอบ ใช่แล้ว ฮานะเราทำสำเร็จ แต่การเดินทางของเรายังไม่สิ้นสุด เราต้องทำงานต่อไปเพื่อปกป้องโลกนี้ และสร้างอนาคตที่ดีกว่าสำหรับคนรุ่นต่อไป ทั้งสองหญิงสาวมองหน้ากันด้วยความเข้าใจ พวกเขารู้ว่าอนาคตนั้นเต็มไปด้วยความท้าทาย แต่พวกเขาก็พร้อมที่จะเผชิญกับมันด้วยความหวังและความมุ่งมั่น และเรื่องราวของเอมิและฮานะก็กลายเป็นตำนาน เป็นสัญลักษณ์ของความหวังและแรงบันดาลใจให้กับผู้คนทั่วโลก เป็นเครื่องเตือนใจว่าอนาคตที่ยั่งยืนนั้นเป็นไปได้ หากเราเรียนรู้ที่จะทำงานร่วมกันและฟังเสียงของธรรมชาติ เรื่องราวของพวกเธอถูกเล่าขานต่อไปจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อเป็นเครื่องนำทางไปสู่อนาคตที่ดีกว่า อนาคตที่มนุษย์และธรรมชาติสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุข และยั่งยืนตลอดไป ดอกจัน ดอกจัน อวสาน ดอกจัน ดอกจัน